สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบาและครูเรียมนะคะ สัปดาห์นี้ครูบามีนิทานคุณธรรมมานำเสนอเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง หุ่นไล่กากับตุ๊กตาหิมะ อ่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ หุ่นไล่กากับตุ๊กตาหิมะ ในฤดูอันหนาวเหน็บ เด็กๆมาเล่นสนุกกันที่สนามหน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มพื้นที่ ทุกคนช่วยกันปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกสนาน บ้างก็นำหิมะมาปั้นเป็นลูกบอลปาใส่เล่นกัน ดูเหมือนกับว่าทุกๆคนจะมีความสุข ผิดกับเจ้าหุ่นไล่กาที่โดดเดี่ยวและเดียวดายอยู่ในปลายทุ่งนา มันต้องทนยืนตากฝน ตากแดด ทนร้อน ทนหนาว โดยที่ไม่มีใครมาเหลียวแลมันเลย ผ่านไปปีแล้วปีเล่า จากเสื้อผ้าที่สวยๆ มันทั้งขาด ทั้งผุ และแย่กว่าผ้าขี้ริ้วซะอีก ด้วยเหตุนี้ทำให้มันจึงรู้สึกอิจฉาตุ๊กตาหิมะมาก เนื่องจากมันมีผ้าพันคอใหม่ๆทุกปี และมีลูกกวาดสวยๆบนตัวมัน หุ่นไล่กาจึงคิดที่จะกำจัดตุ๊กตาหิมะ แต่เอ๊ะ จะทำอย่างไรที่จะกำจัดตุ๊กตาหิมะได้นะ มันเลยนึกถึงช่วงที่ฤดูร้อน ช่วงนั้นอากาศร้อนมาก ช่วงนั้นจึงไม่มีตุ๊กตาหิมะ ใช่แล้วสิ่งที่มันคิดนั้นก็คือไฟ ต้องใช้ความร้อนละลายเจ้าตุ๊กตาหิมะซะ และในคืนนั้นเอง เจ้าหุ่นไล่กาได้ออกไปบ้านชาวนา มันตรงไปที่เตาผิงไฟ และหยิบฟืนท่อนที่มีไฟอยู่ออกมา ดังนั้นประกายไฟจากฟืนท่อนนั้นได้กระเด็นมาใส่ตัวมัน ตัวมันซึ่งทำขึ้นมาจากฟาง ก็ร้อนคุระอุด้วยความร้อน ทันใดนั้น หุ่นไล่กามันนึกขึ้นได้ และพยายามที่จะดับไฟที่ตนเอง แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ไฟได้ไหม้มอดตัวมันจนหมดภายในเวลาไม่ช้านาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานคุณธรรมที่คุณครูนำมาฝาก เด็กๆคะ การคิดที่จะทำร้ายผู้อื่นนั้นมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทั้งฝนและจะเข้าอากาศหนาว ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ